Google AI Overviews การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กระทบทุกเว็บไซต์ เกิดอะไรขึ้นกับการค้นหาใน Google Google เพิ่งเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ชื่อ AI Overviews AIO ที่แสดงสรุปคำตอบจาก AI ตัว Gemini บนหน้าผลการค้นหา ทำให้ผู้ใช้ได้คำตอบทันที โดยไม่ต้องคลิกเข้าเว็บไซต์ ตัวอย่างการทำงานของ AI Overviews คุณค้นหาวิธีทำส้มตำแทนที่จะต้องคลิกเข้าเว็บสูตรอาหาร Google จะแสดงสูตรสำเร็จ พร้อมวิธีทำใต้กล่องค้นหาทันที ข้างล่างจะมีลิงก์เว็บต้นทางขนาดเล็กมาก ตัวเลขสำคัญในประเทศไทย ขนาดตลาดโฆษณาออนไลน์ไทย 2024 Google Search 2,000 ล้านบาท YouTube 4,000 ล้านบาท รวมตลาด Google ในไทย 6,000 ล้านบาท พฤติกรรมคนไทยออนไลน์ คนไทยใช้อินเทอร์เน็ต 65.4 ล้านคน 91.2%ของประชากร เข้า Google 48.5 ล้านคนต่อเดือน เข้า YouTube 35.5 ล้านคนต่อเดือน ใช้เวลาออนไลน์ 7 ชั่วโมง 54 นาทีต่อวัน 67%ใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูล ใช้ Android 68.5%ของ Google ใช้ Chrome เป็นหลักของ Google Google ครองตลาด Search 98.5%สถิติผลกระทบจริงที่เกิดขึ้น การลดลงของ traffic การคลิกโฆษณาลดลง 25%เมื่อมี AI Overviews Organic Traffic ลดลง 50%จากการค้นหาข้อมูลทั่วไป บางเว็บไซต์สูญเสีย traffic 18-64%ขึ้นอยู่กับประเภทเนื้อหา การแพร่กระจายของ AI Overviews ปรากฏใน 12.47%ของผลการค้นหาทั่วโลก สิงหาคม 2024 เพิ่มเป็น 18.76%ในสหรัฐ พฤศจิกายน 2024 คาดว่าจะขยายสู่ทุกประเทศเร็วๆนี้ ใครได้รับผลกระทบมากที่สุด กลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนัก เว็บข่าว รายได้จากโฆษณาลดลงเพราะคนไม่คลิกเข้าอ่าน เว็บ portal traffic ลดลงอย่างต่อเนื่อง เว็บให้ข้อมูล คำตอบแสดงใน AI แล้วไม่ต้องเข้าเว็บ นักทำ SEO Keywords ทองคำไม่ได้ผลเหมือนเดิม Content Creator เนื้อหาถูกนำไปสรุปโดย AI กลุ่มที่ยังรอดได้ E-commerce คนยังต้องคลิกเพื่อซื้อของ บริการท้องถิ่นต้องการข้อมูลเฉพาะพื้นที่ เนื้อหาเชิงลึก AI สรุปไม่ครบ ต้องอ่านต้นฉบับ ทำไม Google ถึงทำแบบนี้ เหตุผลเชิงธุรกิจ แข่งขันกับ ChatGPT กลัวสูญเสียตลาดให้ AI อื่น เก็บผู้ใช้ไว้ไม่ให้ไปใช้ Bing Claude หรือ AI อื่น ต่อสู้เพื่ออนาคต มูลค่าตลาด AI มากกว่าตลาด Search การเสียสละ Google ยอมสูญเสียรายได้จากโฆษณาระยะสั้น เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในยุค AI สัญญาณเตือนที่เห็นได้แล้ว Traffic Source ใหม่ที่เริ่มปรากฏ Traffic from AI เริ่มปรากฏใน Google Analytics แสดงว่าคนเริ่มไม่ค้นหาใน Google แต่ถาม AI โดยตรง พฤติกรรมผู้ใช้เปลี่ยนเร็วมาก เหมือนการเปลี่ยนจาก SMS เป็น Line จะทำอย่างไรต่อไปสำหรับเจ้าของเว็บไซต์ สร้างเนื้อหาที่ AI สรุปไม่ได้ เนื้อหาเชิงลึก ความคิดเห็น มุ่งเน้น e-commerce และ Local SEO สร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง เพื่อให้คนจำและพิมพ์ชื่อเว็บตรง พัฒนาช่องทางอื่น เช่น อีเมล โซเชียลมีเดีย แอป สำหรับนักการตลาด เตรียมตัวสำหรับยุค AI First Search เรียนรู้การทำ AI SEO ให้ AI อ้างอิงเว็บเรา ลงทุนใน Paid Ads มากขึ้น เพราะออร์แกนิกลดลง สรุป การมาของ Google AI Overviews เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด ผู้ที่ปรับตัวได้เร็วจะรอด ผู้ที่ยังยึดติดวิธีเก่าอาจต้องเจ็บปวด การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่เป็นการปฏิวัติวงการออนไลน์ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล